ถึงจะคบกันมานานเกิน สิบ ปี และยังไร้วี่แววควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่ความรักก็ยังหวานฉ่ำไม่แพ้ตอนรักกันใหม่ๆ จะมีคู่ไหนติดโผคู่รักมาราธอนที่ยังไม่แต่งงานกัน และแฟนๆ รอชมโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่รักของพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ถึงแม้จะไม่เคยเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของคู่รักซุปตาร์ณเดชน์กับญาญ่าจะซุ่มปลูกต้นรักมากี่ปีแล้ว แต่จากระยะเวลาที่หลายคนคาดเดาคร่าวๆน่าจะเกิน สิบ ปีอย่างแน่นอน ก็ยิ่งทำให้ถูกลุ้นว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะสละโสดให้ได้เฮกันแบบดังๆกันสักที ตามด้วยคู่รักของนักแสดงสาวชาช่าอลิตา และพิธีกรสุดหล่อเลโอโซเซ คู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบสี่ ปีแล้ว เรียกว่าคบหาดูใจกันมายาวนาน หลายคนต่างก็ลุ้นให้มีข่าวดี เพราะอายุอานามของทั้งคู่ถึงวัยที่สมควรจะเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้ว แถมเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ต่างก็แต่งงานกันไปหมดแล้วนั่นเอง ข้ามมาที่คู่รักของนักแสดงสาวฟางพิชยา และนักแสดงหนุ่มเอเอ พีรวัตร คู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบสี่ ปีแล้ว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป ความรักที่มีให้กันก็ยังคงเหมือนเดิม คอยดูแลกันเป็นอย่างดี และเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆนั้นเชียร์ให้แต่งงานในเร็ววัน ต่อกันที่คู่รักของนักแสดงสาวมากฝีมือ น้ำผึ้งณัฐริกา กับหนุ่มเป้ทิติ ที่เป็นคู่รักมาราธอนไม่แพ้กัน เพราะคบหากันมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงคลั่งรักกันและกันหนักมาก รวมทั้งย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง มาที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มแดนวรเวช และนางเอกสาวแพทตี้อังสุมาลิน คู่รักที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบ ปีกว่าแล้ว ซึ่งนอกจากจะเป็นรักมาราธอนแล้ว ยังเป็นการช่วยการันตีอีกด้วยว่าความต่างของอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักของทั้งคู่เลยจริงๆครับ ด้านคู่รักของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง คุณแอนทองประสม กับแฟนหนุ่มนอกวงการ คุณเอทินพันธ์ ที่คบหาดูใจกันมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้ว โดยตลอดระยะเวลาที่คบหากันนั้น ไม่เคยมีข่าวด้านลบออกมา ให้ทั้งคู่ต้องปวดหัวใจเลย และที่สำคัญต่างฝ่ายก็ยังมั่นคงในความรัก เลยทำให้แฟนๆ ต่างเชียร์ให้คู่นี้วิวาห์กันเร็วๆ ตามด้วยคู่รักของนางเอกสาวหน้าหวานแพนเค้กเขมนิจที่คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มในเครื่องแบบอย่างสารวัตรหมีหรือพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรมานานเกินสิบปีแล้วแต่ก็ยังรักมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆนั้นเชียร์ให้แต่งงานกันเร็วๆ ปิดท้ายกันที่คู่รักของนางเอกสาวมินต์ชาลิดาและหวานใจไฮโซทายาทโบนันซ่าอย่างหนุ่มภูผาเตชะณรงค์เพิ่งจะฉลองรักครบรอบสิบปีไปหมาดๆหวานแหววจนตกอกตกใจนึกว่าจะวิวาห์ฟ้าแลบกันซะแล้วแถมยังมีรูปสวีทคล้ายพรีเวดดิ้งออกมาอยู่บ่อยๆแต่สาวมินต์ก็ออกมาเคลียร์ชัดแล้วว่าไม่มีแผนแต่งงานแน่นอน ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ